สวัสดีครับก็ชื่อนนทวัฒน์นะฮะก็ วันนี้จะมาพูดจะใช้ประสบการณ์ส่วนตัวซะเป็นส่วนใหญ่ก็คิดว่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ น้องๆในการที่จะทำสื่อนะครับเพราะว่าก็ได้ข้อมูลจากเหล่าวิทยากรท่านอื่นๆแล้วก็ดูว่ามันจะมาย่อยยังไงออกมาเป็นภาพยนตร์สารคดีที่มันช่วยเล่าเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วช่วยให้โลกมันดีขึ้นนะครับ นำรู้จักก่อนคือผมทำสารคดีมาก็หลายเรื่องแล้วฟ้าต่ำแผ่นดินสูงสายน้ำติดเชื้อดินไร้แดนนะฮะที่เป็นสารคดีส่วนดอยบอยนี่ก็เป็น fiction เรื่องแรกนะฮะแล้วก็เทอม3หลายคนอาจจะเคยได้ดูก็เราก็ทำเป็นตอนหนึ่งเป็นตอนที่2นะฮะที่จำอัดเล่นนะครับก็ทั้งหมดนี้ดูได้ใน Netflix นะฮะถ้าอยากดู เทอม3มาวันที่17ตุลาคมนี้นะฮะ <laughs> เนื่องจากทุกคนพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมกันวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยยกเรื่องสายน้ำติดเชื้อมาเป็นเคสให้น้องๆได้เข้าใจกระบวนการว่าเราย่อยข้อมูลต่างๆนานาเนี่ยออกมาเป็นภาพยนตร์สารคดีเรื่องนึงเนี่ยเราทำยังไงบ้างนะครับตอนนั้นเราก็อยากทำประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมใช่ไหมฮะแต่ว่าเราก็ ไม่มีความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมเลยแต่ว่าเราคิดว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวทุกคนแล้วก็ไม่น่าจะมี bias ในเรื่องของการรับสารจริงๆเราอยากเราพูดเรื่องคนตัวเล็กๆที่อยู่บริเวณเขาเรียกว่าอะไรชายขอบที่ได้รับผลกระทบจากภาคส่วนกลางนะครับทีนี้เราก็เลยเริ่มจากการไปคุยกับเหล่า นักวิชาการหรือว่าคนที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆอารมณ์เหมือนเราไปคุยกับเหล่าพี่ๆวิทยากรต่างๆนานาที่พูดที่ผ่านๆมาเนี่ยฮะแล้วเราก็ตกใจมากเพราะว่าปรากฏว่าเคสประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีเยอะมากเลยที่เราคิดมันมีเป็นแบบเป็นร้อยเคสเลยในเมืองไทยอย่างที่ฟังๆมานะฮะมีทั้งเรื่องแบบเรื่องเหมืองเรื่องโรงไฟฟ้าเรื่องต่างๆนานามากมายทีนี้เราก็เลยมาสนใจประเด็นหนึ่งเป็นพิเศษก็คือเรื่องประเด็นหมู่บ้านคริตตี้เนี่ยอยู่ใน เขตอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะฮะอยู่ที่ป่าลึกอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งมันลึกขนาดที่ว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับแล้วก็ เนื่องจากว่ามันเป็นอยู่ในเขตอุทยานเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากแล้วผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านคริตตี้เนี่ยก็คือเป็นชาวกะเหรี่ยงนะฮะซึ่ง หลายคนอาจจะพอทราบมาบ้างว่า พวกเหล่าชาติพันธุ์ต่างๆเช่นโดยเฉพาะชาวกะเหรี่ยงเนี่ยครับก็จะชอบกันอยู่ในเขตป่าลึกซึ่งกะเหรี่ยงเนี่ยก็พื้นที่นี้ก็อยู่ติดกับชายแดนพม่านะครับแล้วด้วยความอุดมสมบูรณ์ของมันมากๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ มี แร่ธาตุ ที่สำคัญเกิดขึ้นก็เลยไปเกิดเหมืองแร่ขึ้นมาซึ่งเหมืองแร่นั่นก็คือเหมืองแร่ตะกั่วครับ แล้วเอิญว่าหมู่บ้านเนี้ยเนื่องจากอยู่ในเขตป่าลึกใช่ไหมฮะแล้วเขาก็มันมีสายน้ำสายน้ำหนึ่งเนี่ยที่มันไหลผ่านหมู่บ้านเนี่ยก็ชื่อสายน้ำคริตตี้เนี่ยก็จะเป็นสายน้ำที่ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เหมือนเอาไว้ดำรงชีวิตกันนะครับไว้คอย ดื่มกินกันแล้วก็คอยจับปลาจับ ทำหาอาหารกันมาทำอาหารกันโดยการใช้ชีวิตนะฮะแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ย ชาวบ้านก็ตื่นเช้ามาปกติเนี่ยฮะก็พาวัวควายก็ไปล้างหน้าตักน้ำหรือจับปลาเพื่อจะมาทานปกติ แต่วันนั้นเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ย วัวควายที่พาไปดื่มน้ำเนี่ยตายหมดทั้งหมู่บ้านเลย แล้วก็ คนที่เอาน้ำมาล้างหน้าอาบน้ำเนี่ยบางคนก็ตาบอดนะฮะบางคนก็ตาบอดแล้วก็ลูกหลานที่เกิดออกมาจากการบริโภคน้ำเหล่านี้เนี่ย ก็ มีปัญหาทางเรื่องการเติบโตเรื่องทางสมองอะนะฮะก็เลยเป็นเคสที่น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่กลุ่มชาวบ้านเนี่ยลุกขึ้นมาฟ้องรัฐแล้วก็กรมควบคุมมลพิษที่ปล่อยให้โรงเหมืองแร่เนี่ยปล่อยของเสียลงสู่แหล่งน้ำ ทีนี้ เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีกับ หมู่บ้านอื่นๆเคสอื่นๆที่มันเกิดขึ้นในประเด็นสิ่งแวดล้อมเผื่อว่าดูหนังแล้วเนี่ย จะช่วยให้เขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิทธิของตัวเองนะครับ ทีนี้ เราก็ไปถ่ายกันก็ แวบแรกที่ไปเนี่ยก็รู้สึกว่า ทุกอย่างมันสวยงามหมดเลยก็คือเราก็นึกภาพว่าคือพันทำมา17 ปีแล้วนะเคสก็อยู่ในศาลอยู่ในอะไรมา17 ปีแล้วแล้วก็แวบแรกที่เราไปเนี่ยก็รู้สึกประหลาดใจเพราะว่ามันสวยจริงๆมันเป็นหมู่บ้านที่มันสวยมากน้ำก็ใสผู้เด็กๆก็โดดกระโดดน้ำกันตุ้มตามแบบทุกคนดูแข็งแรงอะไรฮะแต่พอเราได้เริ่มพูดคุยได้สัมภาษณ์กับผู้คนในหมู่บ้านเนี่ยเราก็ รู้สึกเศร้านิดนึงเพราะว่าทุกคนเนี่ยถ้าไปตรวจเลือดเนี่ยทุกคนจะ มีสารตะกั่วปนเปื้อนอยู่ในเลือดแล้วก็แหล่งน้ำที่มันเห็นใสๆเนี่ยก้นของแม่น้ำเนี่ยมันเต็มไปด้วยตะกั่วเพราะว่าตะกั่วเป็นธาตุหนักใช่ไหมครับมันก็พอเราทำไปมันก็ตะกอนอยู่ตรงพื้นน้ำอยู่ตรงก้นแม่น้ำเนี่ยครับแต่ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยมันก็จะตะกั่วมันก็จะขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยปลาหรือแหล่งอาหารต่างๆที่มันอยู่ใน หมู่บ้านนี้เนี่ยมันก็จะปนเปื้อนสารตะกั่วทั้งสิ้น ซึ่งสิ่งที่น่าเศร้าคือเราก็ถ่าย2รอบรอบแรกเราถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วเราก็กลับบ้านมาแล้วกลับไปอีกทีตัวละครหลักของเราเนี่ย ก็เสียชีวิตซะงั้นน่ะคือเสียชีวิตช่วงที่เรากลับไปเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในน้ำด้วยฮะคือแล้วช่วงพอหนังเสร็จไปเนี่ยเราก็ได้ข่าวคนในหมู่บ้านเนี่ยค่อยๆเสียชีวิตไปทีละคน2คนคืออายุไม่ยืนกันมากๆนะฮะ ทีนี้พอ ก่อนกลับมาก่อน พอภาพยนตร์ พอภาพยนตร์เรื่องนี้เสร็จเนี่ยเราก็ เอาไปฉายที่ต่างประเทศที่ได้เปิดตัวที่สวิตเซอร์แลนด์ฮะแล้วก็ได้รางวัลที่นั่นมาทีนี้พอกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยเราก็คิดว่าจะทำยังไงให้ตัวภาพยนตร์เรื่องนี้มันสามารถที่จะช่วยขับเคลื่อนประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้แหล่งน้ำเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนในพื้นที่รับผลกระทบเท่านั้นนะฮะ สายน้ำเนี่ยมันไหลผ่านไปสู่เขื่อนแล้วก็เขื่อนเนี่ยมันจ่ายน้ำมาสู่ผู้บริโภคในเมืองหลวงในกรุงเทพด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้ เราก็อยากที่จะรณรงค์เรื่องพวกนี้แล้วก็อยากให้ช่วยให้เคสที่มันอยู่ในศาลตอนนั้นน่ะมันช่วยให้มันเร็วขึ้นเพราะมันติดอยู่ในศาลมา 17-18 ปีแล้วเราก็เลย ตอนนั้นก็ทำกับไทย PBS นะฮะแล้วก็ช่วยกันเขาเรียกว่าไงจัดให้นักข่าวนักสิ่งแวดล้อมการจัดรถตู้จัดอะไรกันไปแล้วก็ไปตั้งจอกลางแปลงฉายตรงพื้นที่นั้นนะฮะแล้วก็พื้นที่ริมน้ำนะนักข่าวอะไรก็ไปกันแล้วก็ดูหนังกันผมปรากฏว่ามันก็มีออกข่าวออกอะไรกันมากมายนะฮะแล้วก็ทำให้มันเกิดการพูดถึงขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานเนี่ย เคสเนี้ยก็เกิดการตัดสินครั้งแรกเกิดขึ้นก็ชาวบ้านก็ชนะการฟ้องร้องแล้วก็ได้รับค่าชดเชยนะฮะแต่ทุกตอนนี้เรื่องมันอยู่ในศาลเลยเพราะว่ามีหลายๆ step มันต้องมีเรื่องของการฟื้นฟูแหล่งน้ำอะไรเกิดขึ้นนะมันก็เป็นเรื่องต่อๆกันมา ลองไปดูคร่าวๆว่าหนังมันหน้าตาเป็นยังไง มันจะ art หน่อยนะฮะ
เรานอน มันก็เหมือนเราหลับ ยังไม่หมด เราติดหาสักกว่า อาจจะไม่หมดอาจจะมีส่วน
ถ้าใครสนใจไปดูต่อได้ใน Netflix นะฮะ ดูก่อนนอนหลับสบาย <laughs> แต่ว่าสารคดีไทยเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาได้ง่ายๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า หนึ่งเลยคือถ้าถามน้องๆ หรือว่าถามคนที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเลือกจะไปดูหนังที่โรงหนังสักเรื่องนึง หรือว่าเลือกที่จะเปิดดูหนังใน สตรีมมิ่งอย่างเงี้ยฮะ ก็สารคดีก็มักจะถูก เขาเรียกว่าถูกดูเป็นอันดับต่อๆไปซะมากกว่า อาจจะด้วยเพราะว่า mindset ของผู้ชมไทยส่วนใหญ่ยังมองว่าสารคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ มันน่าเบื่อหรือว่าเป็นเรื่องที่ซีเรียสนะฮะแต่ว่าในกลับกันในต่างประเทศเนี่ย สารคดีก็ถูกสนับสนุนให้ผลิตมากมายแล้วก็ช่วยขับเคลื่อนประเด็นทางสังคมแล้วก็เป็นต่างๆและประเด็นสิ่งแวดล้อมเนี่ย ได้เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นถ้าสังเกตดูเลยเนี่ยไอ้10หนังอันดับหนังไทยทำเงินสูงสุดตลอดกาลเนี่ยมันจะก็ไม่มีหนังสารคดีอยู่ในนั้นเลยก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าให้นับดูเนี่ยก็จะเป็นแบบ หนังผี หนัง ตลกอะไรอย่างเงี้ยซะเป็นส่วนใหญ่ในส่วนนี้นับได้ไหมนะสุริโยไทยนับได้ไหมนะนั่นแหละฮะก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหนังมันไม่ได้ทำเงินขนาดนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเรียกว่า ในทุนไทยเนี่ยก็ไม่อยากที่จะลงทุน กับภาพยนตร์สารคดีไทยใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ลงทุนไปแล้วก็ไม่ได้กำไรอย่างเงี้ยฮะพอมันไม่มีหนังสารคดีผลิตออกมาเรื่อยๆเนี่ยความหลากหลายมันน้อยเนี่ยการพัฒนาคุณภาพหรือความสนุกสนานเนี่ยมันก็อาจจะต่ำผู้ชมต่ำเมื่อผู้ชมก็คิดก็มองภาพว่ามันไม่สนุกขึ้นมามันก็เลยยิ่งเงียบไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดเนี่ยมันก็คือการสนับสนุนของภาครัฐหรือองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรก็ฝากสสไว้ด้วยนะครับ <laughs> เผื่อสนใจมาดูทุนสนับสนุนภาพยนตร์กันบ้าง ยกตัวอย่างเมืองนอกอย่างผมเคยได้ทุนอย่างเงี้ยครับก็ได้เป็นทุนอย่างที่เกาหลีอย่างเงี้ยถ้าสังเกตว่าทำไมเกาหลีเนี่ยเขาถึง วงการหนังวงการบันเทิงก็ถึงพัฒนาแบบก้าวกระโดดมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ารัฐเนี่ยเขามีการสนับสนุนอย่างจริงจังแล้วก็อย่างจริงใจด้วยแล้วก็เขาจะเปิดกว้างมากๆเขาก็ให้ทุนไม่ใช่เพียงแค่คนในประเทศเขาอย่างเดียวเขาให้ทุนคนทั้งเอเชียเลยอะฮะแล้วมีทั้งแบ่งภาคทุนสารคดีทุนทำหนังทุน post production ทุน pre production ต่างๆนานาเนี่ยแล้วถ้าใครได้ทุนเนี่ยเขาก็ให้ตั๋วเครื่องบินด้วยนะให้ที่พักด้วยแล้วก็บินไปที่เกาหลีเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดอาการเขาเรียกว่าสมองไหลไม่ได้ไหลออกเหมือนบ้านเรานะบ้านเราเนี่ยสมองไหลออกแต่ว่าบ้านของเขาเนี่ยเป็นสมองไหลเข้าก็คือว่าคนจากทั่วโลกเนี่ยก็มารวมตัวกันแล้วก็มา involve มาแลกเปลี่ยนมุมมอง ความรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ให้ทุนไปทำหนังเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเกิดองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยมันก็เลยเกิดการพัฒนาหนังมันก็หลากหลายใช่ไหมฮะคือไม่ใช่เพียงแค่ที่เกาหลีอย่างเดียว อย่างที่ฝรั่งเศสก็มีเหมือนกันอย่าง CNC อย่างเงี้ย CNC เนี่ยเป็นทุนที่เขาเก็บภาษีจากตั๋วภาพยนตร์มาแล้วก็มามอบทุนให้กับหนังเพื่อเพิ่มความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ ประเทศที่เขามี รูปแบบหรือมีองค์กรที่คอยสนับสนุนเหล่านี้ให้กับภาพยนตร์เนี่ยก็เลยทำให้ภาพยนตร์ที่มันไม่ได้แสวงหาอะไรมันเกิดขึ้นมันก็ก่อให้เกิดความหลากหลายในเรื่องของคอนเทนต์เพิ่มมากขึ้นพอหลากหลายเรื่องคอนเทนต์เพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ย ผู้ชมเมื่อได้ดูความหลากหลายเหล่านั้นเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะ educate ไปในตัวว่ามันมีหนังมากมากมากกว่าหนังผีหรือหนังอะไรอย่างนี้นะแล้วพอมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายๆปีเนี่ยมันก็ทำให้สิ่งเหล่านี้มันสามารถเกิดขึ้นมาได้เองแล้วมันสามารถที่จะกลายเป็นหนังกระแสหลักได้เพิ่มขึ้นมาในอนาคตนะฮะแต่พอมาดูทุนไทยเนี่ย <coughs> มันเป็นยังไงบ้าง จริงๆเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมันก็เคยมี เทศกาลหนังแบบเกาหลีอย่างปูซานหรือมีการให้ทุนอะไรเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วเช่นกันนะฮะอย่าง Bangkok International Film Festival อย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นก่อนประเทศเขาด้วยซ้ำแล้วก็มีเงิน support ของรัฐเนี่ยเกิดขึ้นก่อนประเทศเขาด้วยซ้ำถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องไปถึงจนถึงปัจจุบันเนี่ยเอาเผลอๆหนังไทยหรือวงการบันเทิงไทยเนี่ยเผลอเจริญกว่าเกาหลีด้วยแต่ทำไมมันถึงหยุดไปเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันก็มีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น เป็นข่าวเลยนะ Bangkok International Festival เนี่ยก็คนที่นักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับโครงการนั้นเนี่ยก็ติดคุกไปแล้วเรียบร้อยเพราะว่ามันมีการคอร์รัปชันเกิดขึ้นทำให้เทศกาลเนี่ยมันหยุดลงไปหรือทุนหลายๆอย่างทุนในไทยเนี่ยมันก็มักจะ ที่ผ่านมามันก็มีทุนบางทุนเนี่ยที่ก็ กฎมันก็ค่อนข้างเยอะมากเวลาส่งขอทุนนะฮะต้องเป็นแบบ ทำหนังที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยต้องเป็นคนดี ไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุนนี้ให้แบบ200 ล้านเลยนะแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ไม่ค่อยส่งผลต่อผู้สร้างเท่าไหร่เพราะว่าสุดท้ายมันก็ถูกเชฟประเด็นมาให้มันซ้ำซากแล้วก็จำเจ อยู่เหมือนเดิมนะฮะ ก็ เป็นอย่างนี้แหละประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จากแต่ก็โชคดีอย่างที่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ย สื่อเขาเรียกว่าไงอ่ะสื่อเนี่ยมันผลิตขึ้นมาได้ง่ายมากคือไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่า กล้องดิจิตอลอะไรเนี่ยมันสามารถทุกคนสามารถทำหนังเองได้หรือแม้กระทั่ง เด็กๆเองเนี่ยเด็กก็มีพื้นที่ให้เผยแพร่มันไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube หรือว่าทั้ง TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ถ้าเกิดแบบ น้องๆหลายคนเนี่ยก็สามารถที่จะฝึกมือได้โดยการทำสื่อเองแล้วก็ผลิตเผยแพร่ไปทาง YouTube หรือ TikTok หรืออะไรได้เองเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนประเด็นสิ่งแวดล้อมให้ช่วยให้โลกมันเดือดน้อยลงอย่างนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยองค์กร ภาครัฐหรือองค์กรที่เป็น non-profit organization เนี่ยถ้ามีทุนอยู่ก็อยากให้สนับสนุนคนทำหนังคือมันอาจจะไม่ใช่คนที่มืออาชีพได้เริ่มสนับสนุนเล็กๆก่อนจากน้องๆได้อาจจะแบบจัดประกวดทำคลิปสิ่งแวดล้อมที่มันสามารถทำอะไรรอบตัวได้ง่ายๆเองจากที่บ้านแล้วก็โพสต์ลง TikTok แล้วก็แฮชแท็กหรือแท็กหา สื่อ ทุนเหล่านั้นสสสอะไรเป็นต้นอย่างเงี้ยให้เด็กๆช่วยกันทำสื่อผลิตกันขึ้นมาอย่างเงี้ยพอเด็กๆได้ฝึกมือกันมากๆเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าไงอ่ะช่วยให้มันมีความหลากหลายขึ้นแล้วก็พัฒนาฝีมือแล้วก็ทำให้ประเด็นเหล่านี้มันถูกพูดถึงแล้วก็ถูกได้รับการแก้ไขเพราะผมเชื่อว่าปัญหาหลายอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะพูดแต่ด้านดีอย่างเดียวที่รัฐหรือองค์กรส่วนใหญ่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอยากพูดแต่ด้านดีอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่เกิดการถกเถียงแล้วก็เกิดการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะมี การให้ทุนที่ไม่ได้ไปจำกัดอะไรมากแล้วก็ก่อให้เด็กๆเขาวิพากษ์วิจารณ์กันได้เพราะว่าพอมันเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็เกิดการแก้ปัญหาเหล่านั้นได้นะครับ ก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยวงการสารคดีไทยเนี่ยมันจะหลากหลายแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เจริญขึ้นจริงๆผมมีความฝันอย่างหนึ่งผมอยากที่จะทำหนัง สารคดีสัตว์โลกขึ้นมาเรื่องหนึ่งมีเรื่องหนึ่งที่ผมแบบอยากทำแบบนี้มากไม่รู้ใครเคยดูกันหรือเปล่าชื่อ March of the Penguin มันเป็นหนังสารคดีที่เกิดขึ้นได้ยากมากถ้ามันเป็นในประเทศไทยนะมันใช้ทุนประมาณแบบ8ล้านเหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐอะไรแบบนั้นเลยครับซึ่งเขาก็จะไปตามถ่าย เพนกวินนะฮะโอ้ยนี่ตัวอย่างใช่ไหมเขาจะไปตามถ่ายเพไปได้ไหมเอ้ยยังไงเนี่ย เขาก็จะไปตามถ่าย เพนกวิน ที่ขั้วโลกเหนือฮะ ดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนจะได้พูด
There is a mysterious ritual that dates back thousands of years. No living creature has survived it, except the penguin. They have wings, but cannot fly. They're birds that think they're fish. And every year, they embark on a nearly impossible journey to find a mate. For 20 days and 20 nights, the emperor penguin will march to a place so extreme it supports no other life. In the harshest place on earth, love finds a way. This is the incredible true story of a family's journey to bring life into the world.
พอก่อนเดี๋ยวยาวไปนั่นแหละฮะมันเป็นหนังที่มันเขาเรียกว่าไงเขาก็ไปตามถ่ายเพนกวินแล้วมันก็มี character เพนกวินชัดเจนมากคือแบบเห็นถึงแบบอุปนิสัยความเป็นอยู่ของเขาเลยแล้วมันประเด็นมันก็พูดถึงสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะว่าพอเราดูไปถึงช่วงแบบ ช่วงแบบกลางเรื่องช่วง midpoint ที่มันจะเกิดประเด็นอะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องโลกร้อนแล้วน้ำแข็งมันเริ่มละลายอะฮะแล้วมันก็พอหนังมันออกมาเหมือนจะได้ออสการ์นะผมจำไม่ได้ไม่แน่ใจแต่ว่ามันส่งผล ให้ผู้คนเหล่านั้นช่วงนั้นเนี่ยสนใจประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วก็ได้ข่าวว่าทุกวันนี้เนี่ย น้ำแข็งก็เริ่มละลายไปเยอะแล้วเพนกวินเหล่านี้ก็หลายๆก็ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ต้องย้ายถิ่นฐานอะไรกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทุกวันนี้เนี่ยก็ถ้าน้องๆช่วยกันทำคลิปขึ้นมาเองหรือถ้ามีองค์กร non-profit เมืองไทยเนี่ยช่วยกันสนับสนุนเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ย ก็หวังว่าอนาคตเนี่ยประเทศไทยวงการสารคดีจะเจริญแล้วก็จะมีภาพยนตร์สารคดีที่มันคุณภาพแล้วก็มีทุนสร้างมีผู้ชมอย่างมากมายเหมือนที่ต่างประเทศเขามีแล้วก็จะช่วยส่งเสริมให้โลกเรามันเดือดน้อยลงนะครับขอบคุณครับ